Em bé đẹp mi xinh Oh, anh, con gái mọng này à? Oh, cái bê chân Cô ấy có gì? Oh, nè anh, nhung à, ít tuổi cao, gì thế Oh, là, à, chính như chúng các, thế à, chính thế à? Haha, thế đó, nung nhung mỏi bây giờ lâu, thả ta, chứ chân sạm pha tiền nè tua luôn ngàn đọc siêu ban nói bỏ mong này có gì là gì thế à gì cứ có không là gì mà à thế à nói giờ nu Valentine bỏ mua tủ lúa à chỉ luôn cho cho nhà mua ba luôn cho du này à chỉ tao mua chỉ mua chỉ lấy ba à thà mua thì mua này sẵn lấy bị สาระกิจดอกเอ๋ไหลดอกใช่ชอบหลดอกนะก็เนี่ยปตมอหลนงามดดอกก็ชิตมอเลยยอดโมน่นสาระิชชนดอกนะอนดอกมาอันดอกสลยออนดอกสุด่ัจุ๋ยเลยเนี่ยนี่วิลาโรชีนี่อ่ะเอใตาเดจิงส่สนนั่นหรอองสนอ๋อก็เนี่ยส่ห่สท่ออ๋อถุนลัก็เราจิงสเที่อะ

nhà nhà đó đó nhà đó à nhà lá lá ô giờ cho lá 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 đu đu tớ li liết, li liết tớ đó đó từ nó à nhà à um là cái gì nhà à này à à à lo lo là mềm mềm lo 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 nè này lo lo à giờ chủ lo đây nè lên đây

ก็อ่ะฟันไปี๊หมาปี๊ก็ฟันแล้วฟัหแล้วล่ะก็ฟันล้าจลับมาเออโซ่อนนถัง้วอ่ะก็เนี้เออตยนี่วอยกโซเทีคือใคขนอ๋อตัวจอดแล้วเหมือนน่ขนมนะเท่าน้าอะไรป่านนยอ๋ออ๋อเดอดสามพัน่น้อยทออ๋อในเลยเฟซบุ๊กตัวหลาแมจแล้วมนติตามที่อก็ตัวเฟซบุ๊กหูจีะตเฟซบุ๊กหูลิซ่าอ๋อสาออนเด้อ ภาษาไทยฮะภาษาไทยออเอติ๊กตอกแน่ปะมมดใช่เอือติ๊กตอกเจเจัวที่สดสดอ่ะอืผมมัจ่อวิดีโอคลิปเต้นยังของนอ่ชิมัวนี่จเหยียเต้นรอออชกุนเี่กเจสิมาิลงอ๋อตัวงกเดมเต้นเไปเทเลมืใช่มหอเออไอ้กันน่ก็เลยเฟซบุ๊กเลยจ้ะอ่าก็เลยเฟซบุ๊ก้เพื่อนเรียกเจมี่ภาษาไทยค่ะอืมติ๊กตอก่ย

กูงีเท่าแต่ซีมาเลยผิดเพอเอจัตือเพเนาะเสียงยี่เสียงยังอ๋เสียงยังเพยน่ยกะลกะยเสียงยี่เเสียงดีอ๋อเ่นดนาะมุยามุยาเชื่อดูเชื่อเพนีะอ้างน้องนายเล่นอ๋อมุลีด้มุลีหยาช่มุยาเนยเดเนอะเอาตุลงกันเนาะจฮัลโหลที่ฮัลโหลมงมองหล่อเเนี่ยเอาเล่นตีนยลก็มถต้าเนะสียงสดอะไรเนอ่อ Ừ, Han lãi mà. Tiếng lại như Đúng phế Thì bố toy hanoi, lấy dài hôm chảo tia lưng yên yên lông thái lan. Tiếng salam bergu môn tàu phế yó. Salam bergu môn tàu yó. Mamá, yó tato gụt tay. A day mày. Tay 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 mày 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 mày